นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเวสสันตโรราชาติ ติ พอยังไง จบแล้ว เรื่องพระเวสสันดรจบแล้ว วันนี้แย่หน่อยญาติโยม ตัววานนี้ไข้หวัดมันขึ้นมาซ้อนแล้วเมื่อคืนนี้ตื่นมาตีสองยังไม่หลับเลย เชื่อไหวไม่ไหวไม่รู้ ในโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในสองเรื่องร่วมกันคือหนึ่งเรื่องพระเวสสันดร แล้วก็เรื่องที่สองโลเทโวโลหสูตร เอากันคนละครึ่งเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพระเวสสันดรชาดก ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังทุกแหล่ ฟังมาสองวันสองคืนสามวันสองคืนนะความจริงไม่มีอะไรมาก ก็มีอย่างเดียวคือทานบารมีพระเนคขมะบารมี สรุปแล้วเห็นว่าพระเวสสันดร ตั้งแต่เกิดมาคลอดใหม่ๆก็กล่าววาจากล่าวว่าอาม่าข้าแต่แม่ มีทรัพย์ไหมขอหนึ่งพันบาทขอแจกทาน มันแค่ออกจากท้องแม่เดี๋ยวเดียวนะขอเลย เรานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาท่านถวายทานตลอดเวลา แต่ว่ามีทานพิเศษอยู่ทานหนึ่งที่ไม่มีอานิสงส์ ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบไปด้วย คือการให้สุราเป็นทานนี้ไม่มีอานิสงส์ ที่จะมีอานิสงส์เกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นสวรรค์นั้นไม่มีแน่ เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ถามว่า ภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ในเมื่อการให้สุราเป็นทานไม่มีอานิสงส์ แต่ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระพุทธองค์เป็นพระเวสสันดรชาดกเวสสันดร ทำไมจึงให้สุราเป็นทาน ตอนนั้นองค์สมเด็จพระจิตมารกล่าวว่าตถาคตให้เพื่อเป็นที่พอใจของบุคคลผู้รับ ในหมายความว่าคนขี้เหล้าขี้ยานี่ให้อย่างอื่นมันไม่ชอบ ชอบเหล้าชอบยาก็เลยให้กินไม่มีอานิสงส์ หลังจากนั้นมาก็ให้ทานในขั้นถึงขั้นตกตกมหาทาน แล้วต่อมาขั้นที่สุดท้ายเรื่องของทาน ที่พระเวสสันดรจะเกิดเป็นชาติสุดท้าย แล้วต่อไปจะเป็นพระเจ้าพระเจ้าของเราองค์นี้ มาเกิดพระเวสสันดรก็เพราะว่ายังขาดทานทานหนึ่งที่ยังไม่ให้ คนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องให้ทานพิเศษทานหนึ่งคือให้ลูกเป็นทานให้เมียเป็นทาน ถ้ายังไม่ให้ลูกไม่ให้เมียเป็นทานเพียงใดจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อพระเวสสันดร ให้ช้างปัจเจนาเขาก็ยืมไป บรรดาเทวดาทั้งหลายที่บรรดาให้บรรดาประชาชนทั้งหลายมีความโกรธ ยุยงส่งเสริมชาวบ้านให้ขับไล่พระเวสสันดร พระเวสสันดรก็ทรงรับ เมื่อเขาขับไปแล้วก็อยู่เขาวงกตไอ้ที่เขาวงกตก็พระอินทร์มาจัดการเสร็จ นั่นก็คือว่าพระอินทร์สั่งพระเวสวิษณุกรรม ให้ไปสร้างตำหนักสองแห่ง คือว่าหนึ่งเขาพระเวสสันดรเขียนชื่อไว้ด้วย สองเขาว่าวัสีกับลูก โยม ลูกใครเสียงดังโยม ลูกใครเสียงดัง เด็กก็จะบาปพ่อก็จะบาปด้วยนะ ก็เป็นว่าในเมื่อพระเวสสันดรมาอยู่เขาวงกต ก็มีชูชกคือพระเทวทัต มาขอกัณหาและชาลี พระเวสสันดรก็ให้ตามนิสัยที่คนที่จะเป็นพระพุทธเจ้า และเมื่อให้ไปแล้วบรรดาท่านพระโพธิสัตว์เห็นว่ากัณหาและชาลีทั้งสองคนในเมื่อเขาให้ไปแล้วชูชกคนจะเอาอกเอาใจ แต่ว่าชูชกกับไล่หนีตีขับหนีตีไล่เอาเชือกผูกแล้วก็เฆี่ยนตีข่มขู่ ที่เป็นอย่างนี้องค์พระเดชพระคุณครูตรัสว่าการที่กัณหาและชาลีต้องต้องโทษอย่างนั้น เพราะว่าในสมัยชาติก่อน ก่อนจะมาเกิดเป็นกัณหาและชาลี ทั้งสองคนนี้เป็นลูกของชาวนา เมื่อตอนเล็กๆก็คอยดูนาว่าปลาควายเข้ามากินข้าวในนา ก็มีควายแก่ตัวหนึ่งแก่เท่าใจหงายเนี่ย ตาไม่ค่อยดี มาหากินที่อื่นไม่ได้ก็มากินข้าวกล้า พ่อแม่ก็สั่งให้ไปไล่ตีไล่ควายไป เมื่อไล่ไปไปเดี๋ยวหนึ่งมันกลับมากินใหม่ ก็เพราะไอ้สองคนพี่น้องก็ถูกพ่อแม่ว่าไม่เคยดูควายก็ไล่ใหม่ ไล่ไปสักเดี๋ยวหนึ่งก็กลับมากินใหม่ อีคราวนี้โมโห เลยจับควายตัวนั้นผูก ตะพายติดกับต้นไม้ สองคนช่วยเอาไม่เรียวตี แต่ปรากฏว่ากรรมมันนี้ควายตัวนั้นเกิดมาเกิดเป็นชูชก เด็กทั้งสองคนก็เป็นเป็นกัณหาและชาลีต้องช่วยกฎต้องชำระหนี้กฎของกรรม นี่ขึ้นชื่อกรรมเล็กน้อยในบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่ามันไม่มีผล และต่อมาภายหลังพระองค์สมเด็จพระทศพลคือพระเวสสันดร เมื่อกัณหาและชาลีถูกชูชกรับไปแล้ว เมื่อพระนางมัทรีกลับเข้ามา ถามหาพระสองกุมารพระเวสสันดรก็คิดว่าถ้าบอกตรงๆ ก็เกรงว่าพระนางมัทรีจะตายเพราะเสียใจเพราะลูกหายไป จึงแกล้งกล่าวหาพระนางมัทรีว่ากลับมาช้าเพราะอาศัยเป็นชู้กับคนธรรพ์ในป่า จนทั้งพระนางมัทรีเสียใจสลบไป หลังจากนั้นเมื่อพระเวสสันดรแก้คืนแล้ว ก็บอกตามความเป็นจริงว่าพี่ให้สองกุมารก็แต่ถูกทุบไปตรงนี้เรียกว่าปรารถนาพระโพธิญาณ พระนางมัทรีก็ไม่ขัดข้องยกมือโมทนา ใจกฎของกรรมมันนี้บรรดาพระพุทธบริษัทหลายโดยทั่วหน้าที่ว่าถามว่าทำไมพระเวสสันดรจะบอกตรงๆไม่ได้หรือทั้งๆที่พระนางมัทรีไม่เคยขัดในการให้ทาน ท่านก็ตอบว่าพระอาศัยที่การที่พระนางมัทรีและเวสสันดร มีกรรมต่อกันมาแต่ในชาติก่อน ทั้งนี้ถ้าหากว่าเราเคยฟังเทศเรื่องมัทรีพิราช คือมัทรีลานิพพาน ว่างๆถ้ามีใครเขาจ้างมาห้าหกแสนก็จะเทศให้ฟัง พระนางมัทรีกล่าวขอโทษทุกอย่างเท่าที่ผ่านมาในชาติก่อน แต่มาในจุดนี้ก็มีว่าในสมัยครั้งนั้นพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีเกิดเป็นนกกระจาบ เมื่อนกกระจาบตัวเมียออกลูกขึ้นมาตัวผู้ก็ต้องไปหาอาหาร วันนี้ก็ไปเจอดอกบัวใหญ่ ดอกบัวมันใหญ่มากมีอาหารมันที่นั่นก็ไปจิกหาอาหาร พอดีอาเวลาตะวันเย็นไอ้ปีกบัวก็หบเข้ามาบินออกมาไม่ได้ ต้องกลับมาในตอนเช้า ฝ่ายนกกระจาบตัวเมียคิดว่าสามีหายไปเพราะมีชู้ไปสู่แท้ผู้หญิงอื่น ก็มีความโกรธทั้งด่าทั้งว่าทั้งตีผัวก็ไม่ว่าอะไร อันนี้ได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จึงกล่าวว่าที่พระนางมัทรีต้องตกถูกพระเวสสันดรต่อว่าจนต้องสลบไปเพราะกรรมมันนี้มันสนอง ก็เป็นว่าเรื่องพระเวสสันดรชาดกจบ จบมันจบจริงอะไร ถ้ามันจบแกก็เทศต่อไป เมื่อพระเวสสันดร อยู่ที่เขาวงกตภายหลังก็มีพระราชบิดาพระราชมารดา ต้องกันหาชาลีที่จะพกนำไปก็หลงเข้าไปในเมือง ท่านก็ถ่ายเอาไว้ก็มารับพระเวสสันดรกลับเมืองเป็นพระราชาต่อไป ในเมื่อเป็นพระราชาจนสิ้นอายุขัยก็ตาย ตายจากความเป็นพระเวสสันดรก็เลยเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิต คอยเวลาที่จะมาเกิด ครั้นมาถึงเวลาที่มาเกิดแล้วองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ พระบัณฑิตแก้ว จึงเข้าสู่ครรภ์พระมารดา เรื่องพอดีกันนะเจ้างานนะ แล้วตอนหลังจากนั้นมาพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสพระธรรมเทศนาสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทได้ห้าพรรษา ห้าพรรษานะเจ้างานนะจังดีนะ ไม่ใช่ออกห้านะ คือว่าพระพุทธเจ้าเอาพระเทศโปรดคนที่อื่น แต่ว่าไม่เข้าไปสอนคนในกรุงกบิลพัส เพราะว่าคนในกรุงกบิลพัสที่มีทิฏฐิมานะมาก ไม่มีศรัทธาในพระองค์ การจะเทศน์บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาต้องดูศรัทธากันก่อนพระเจ้าดูก่อน ว่าถ้าบุคคลใดไม่มีศรัทธาพระเจ้าจะไม่เทศโปรด ต่อมาเมื่อถึงเวลาห้าปีผ่านไป พระเจ้าสุโธทนะมหาราชก็ส่งคนมาเฝ้าพระพุทธเจ้า สวมาตมาหนึ่งคนพระบริวารหนึ่งพันคน มานิมนต์พระพุทธเจ้าให้กลับเข้าไปเทศน์ที่เมืองกรุงกบิลพัสได้โปรด พระพุทธามาทั้งหลายเหล่านี้บริวาร เมื่อมาถึงพระเจ้าแล้วพระเจ้าเทศน์โปรดจบเดียวพระอรหันต์หมด เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วก็บวชบวชแล้วก็ลืมเรื่องพระเจ้าบันดาลให้ลืมเรื่องเสีย ทรงมาแบบนี้หลายสิบชุด จนกระทั่งชุดสุดท้ายส่งส่งพระอุทายีมา พระอุทายีมาพร้อมด้วยบริวารหนึ่งพันคนเหมือนกัน ครั้นมาพบองค์สมเด็จพระทศพลแล้วพระเจ้าก็ทรงเทศน์พอเทศน์จบ ทั้งหมดก็เป็นพระอรหันต์หมด แล้วก็พากันบวช แต่ว่าพระอุทายีไม่ลืม หลังจากนั้นพระอุทายีจึงนิมนต์พระพุทธเจ้า ให้ไปกรุงกบิลพัสมหานคร เพราะว่าจอมบพิตรอดิศรพระเจ้าสุโธทนะมหาราชตั้งใจจะฟังพระธรรมเทศนา แต่ว่าท่านอุทายีท่านมีความฉลาด ถ้าไม่นิมนต์ตรงๆเพราะจะเป็นอรหันต์ทราบ อรหันต์นี่ย่อมทราบตามความเป็นจริงว่าอะไรควรไม่ควร จึงกล่าวพรรณนาถึงการเดินทางจากกรุงราชคฤห์มหานครไปถึงกรุงกบิลพัส เป็นทางที่ร่มรื่นน่าสัญจร เป็นระยะทางหกสิบโยชน์ เมื่อพระเจ้าทรงทราบก็บอกอุบาทอุทายี ถ้าอย่างนั้นเธอยังพาบริวารเธอไปก่อนตถาคตจะตามไปทีหลัง เมื่อท่านอุทายีไปแล้วไปถึงกรุงกบิลพัสก็ไปเทศบ้างไปคุยบ้างให้ชาวบ้านเขาทราบ ชาวบ้านชาวเมืองทราบ พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปวันโยชน์ ไปหกสิบวันให้อุทายีไปเสียพื้นที่ แต่ถึงกระนั้นก็ดีศรัทธาของคนกรุงกบิลพัสก็ยังไม่ดีพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเจ้ามีมานะทิฏฐิมาก ในเมื่อพระเจ้าเสด็จเข้าไปถึงแล้วองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าประทับนั่ง พระราชบิดาก็ทรงถวายบังคมพ่อกราบพระกับลูกแต่ว่าลูกเป็นพระพุทธเจ้า ตอนนี้บรรดาเจ้านายที่เป็นญาติของพระเจ้าพระพุทธเจ้า ที่มีอายุแก่กว่านั่งข้างหลัง ให้เจ้านายเด็กๆนั่งข้างหน้า ให้เจ้านายเด็กๆกราบแต่ตนเองไม่กราบถือว่าโตกว่า เมื่อเป็นการแสดงว่ามีมานะทิฏฐิไม่มีศรัทธาพระเจ้าเห็นว่าถ้าเทศน์ก็ไม่มีไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นจึงทรงโปรดไปกรณีพิเศษจึงเหาะจากพื้นที่ขึ้นไปบนอากาศ เหาะวนไปวนมาอยู่พักหนึ่ง พอเป็นที่จึงที่น่าเลื่อมใสคนทั้งหลายก็ลงมา เมื่อลงมาแล้วพระราชบิดาองค์พระเจ้าผู้แก้วพระเจ้าสุโธทนะมหาราช ก็กราบอีกครั้งหนึ่ง ก็ทรงได้กราบพระข้าพเจ้ากราบพระองค์มาสามครั้ง ตั้งแต่สมัยเมื่อเป็นเด็กอายุประมาณเจ็ดปี มีงานแรกนาฝัน เวลานั้นพระองค์นั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไทร เวลาบ่ายไปแล้วเงาไม่คล้อยตามไปข้าพเจ้าเห็นว่าอัศจรรย์ก็กราบหนึ่งครั้ง เมื่อสักครู่นี้มาถึงก็กราบหนึ่งครั้ง เวลาไม่เหาะลงมาแล้วก็กราบอีกหนึ่งครั้ง เมื่อพระเจ้าสุโธทนะกราบกราบทั้งครั้งสุดท้ายบรรดาเจ้าทั้งหลายก็กราบ ฉะนั้นองค์พระเดชพระผู้มีพระเจ้าจึงทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรด เพราะเมื่อจบ ก็มีเจ้าหลายองค์ บรรลุมรรคผลมีพระเจ้าสุโธทนะมหาราชพระราชบิดาเป็นพระโสดาบัน พระเจ้าในหลายองค์เป็นพระเป็นพระอริยเจ้าขอบวช หลังจากนั้นเป็นต้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อยมา จนกระทั่งถึงพรรษาที่เจ็ด จำให้ดีนะเจ้างานนะ อย่างนี้นักเรียนไม่เคยรู้ นักเรียนตำราไม่เคยรู้นะว่าพรรษาที่เท่าไหร่นะ พรรษาที่เจ็ดที่สุดจะแสดงยมกปาฏิหาริย์ เวลานั้นองค์สมเด็จพระจิตมารทรงประกาศห้ามพระสงฆ์ เพราะว่าท่านบินโดภารตวาชะ ห้ามไปเหาะให้ชาวบ้านเห็น จะมีว่าบรรดาพระเดชถีทั้งหลายเขาประกาศว่าเขาก็เป็นพระอรหันต์ บังเอิญมีเศรษฐีคนหนึ่งมหาเศรษฐีอาบน้ำ จะอาบน้ำในทะเลให้บรรดาลูกน้อง ก็คิดว่าอันตรายจะมีพระเจ้านายสัตว์ร้ายในน้ำก็จะเอาไข่เหล็กดักทางไว้ ล้อมไว้เจ้านายก็อาบ เมื่อกู้ไข่เหล็กขึ้นมาปรากฏมีจนมีปุ่มกันจันติดขึ้นมา เมื่อมีปุ่มกันจันติดขึ้นมาอย่างนั้นแล้ว เขาก็คิดว่าคิดว่าปุ่มกันจันบ้านเรามีมาก เวลานี้ทุกสำนักประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์ เราก็จะพิสูจน์ จึงสั่งให้คนแกะบาตรลูกนั้นแกะปุ่มกันจันเป็นบาตร ตั้งนำเข้าไปแขวนไว้ที่สูงแล้วประกาศว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเจ็ดวัน ถ้าสำนักไหนมีพระอรหันต์ให้เหาะบาวบาตร บรรดาเดรัจฉีทั้งหลายมันเหาะไม่เป็นมันไม่เป็นอรหันต์มันเป็นกังหันนะ มันโกหกเขาอ่ะ ก็มาทำท่าทำทางทำท่าอย่าเหาะก็ยุยังพวกเราจะกระสบ บอกก็รู้สึกว่าถ้าฉันทำท่าจะเหาะแล้วแกดึงไว้นะ ว่าจงอย่าเหาะเอาใบแค่บาทลูกเดียวท่านอาจารย์มันดีลาแบบนี้มันโกงเขา เขาก็ไม่ยอมให้ จนกระทั่งถึงเช้าวันที่เจ็ด วันนั้นพระโมคคัลลาและท่านบิณโฑภารตวาชะ นอนค้างเจอจำพรรษาอยู่บนเขาที่จะโกรธ เพราะเขาที่จะโกรธลูกไม่สูงต่ำๆ ตอนเช้าก็จะออกมาบิณฑบาต กำลังห่มผ้าเพื่อจะบิณฑบาตนั่งก้อนหิน ก็มีขี้เมาสองสามคน นั่งคุยกันบอกว่าเฮ้ย สมัยนี้ไม่มีพระนักไหนเป็นพระอรหันต์จริงเลยเว้ย เพราะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้ว เมื่อหกวันผ่านมาแล้วพระมหาเศรษฐีเอาบาตรไปแขวนไว้ในที่สูง ไม่มีสำนักไหนสามารถจะเหาะได้ก็แสดงไม่มีใครเป็นพระอรหันต์ พระโมคคัลลายิงเข้าไปถามท่านบิณโฑภารตวาชะ ว่าบิณโฑภารตวาชะดีไหมว่าเขาปรามาสพุทธศาสนา ท่านบิณโฑภารตวาชะก็บอกว่าโมคคัลลา พระพุทธเจ้าทรงยกย่องท่านมาเป็นเลิศทางฤทธิ์ ท่านจงขอไปเอาก็แล้วกัน ท่านโมคคัลลาก็บอกว่าถ้าท่านไม่มีความสามารถผมจะไปเอาเอง นี่นักเลงสองนักเลงท้ากันนะ เป็นว่าท่านบิณโฑภารตวาชะก็เหาะทันที ไม่เหาะเปล่าเอาก้อนหินก้อนใหญ่ที่รองเท้ายังติดเท้าไปด้วย เหาะวนไปวนมาวนมาวนไปชาวบ้านเห็นเข้ากลัวหินจะหล่น ยกตะกร้าบ้างตะแกรงบ้างมาบังหัว พระคุณเจ้าเกาะดีๆให้หล่นลงมาให้หล่นลงมา ท่านบิณฑลภารทวาชะก็เลยสลับหินมาไว้ที่เดิม แล้วก็ท่านไม่ไปหยิบบาตรเพราะว่าถือว่าถ้าไม่ประเคนนี่รับไม่ได้หยิบของเขาไม่ได้ ท่านก็ยืนอยู่บนหลังคา ท่านมหาเศรษฐีเข้าไปบูอาสนะนิมนต์ลงมาข้างล่าง ถวายภัตตาหารเสร็จก็นำบาตรมาถวาย นี่เรื่องมันก็เป็นกันใหญ่ เมื่อชาวบ้านก็เห็นว่าพุทธศาสนาก็ดีศาสนาอื่นก็ดีไม่มีใครเหาะได้ เมื่อได้ยินข่าวว่าท่านบิณฑลภารทวาชะเหาะ ก็อยากจะดูเหาะบ้างไอ้คนที่ไม่เคยดูเหาะนะ ก็ขอร้องให้ท่านบิณฑลภารทวาชะเหาะ แต่นี้ในเมื่อพระ ท่านบิณฑลภารทวาชะก็คิดว่าถ้าเราไม่เหาะให้เธอดู เธอจะมีความโกรธ คนที่โกรธในพระอรหันต์ แค่โกรธอย่างเดียวมันไม่ต้องด่า ลงนรก ถ้าเราเหาะให้เธอดูเพราะเราเธอใช้ให้เราเหาะ คือเรื่องเกิดจากชาติตายจากชาตินี้แล้วต้องเป็นทาสก็ห้าร้อยชาติ ก็มานั่งคิดว่าการเป็นทาสดีกว่าลงนรกก็เหาะให้ดู ไอ้พวกที่สองไปแล้วพวกที่สามที่มันก็มาพวกที่สามมาแล้วพวกที่สี่ก็มาเหาะกันทั้งวันไม่ต้องหากินเลย กินข้าวเปล่าวันนั้นนะ เป็นว่าเสียงคนเกลียวกราวว่าพระผู้เป็นพระเจ้าเทศอยู่ในวัดเชตวันมหาวิหาร จึงถามว่าอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ว่าเสียงอะไร พระท่านก็ตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าภันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าพระเจริญ เสียงโควิโนภาวัตวาภารัตวาเจ้าหอก พระเจ้าจึงสั่งให้ไปตามพระบิณฑลภารทวาชะมาเพราะนำบาตรมาด้วย แล้วก็ทรงตำหนิให้ทำลายบาตรทุบให้ละเอียด แจกแก่พระทุกองค์ ว่าถ้าใครเป็นโรคตาให้จนกันจันนี่จะแช่น้ำฝนน้ำฝนไม่หยอดตา ไม่หยอดตาโรคตาจะหาย หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงห้ามบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย ห้ามตั้งแต่พระอรหันต์ลงมา ความจริงในญาติโยมพุทธบริษัทพระอรหันต์ท่านไม่ปรับอาบัติ พระอรหันต์จะทำยังไงก็ตามเพราะว่าท่านจะไม่ละเมิดวินัยอย่างหนัก จะละเมิดบ้างสมาธิสมาจารย์แต่พระเจ้าไม่ปรับอาบัติ แต่ว่าสิกขาบทนี้ปรับบทตั้งแต่พระอรหันต์ลงมา ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าอะไรก็ตามจะแสดงปาฏิหาริย์ต้องขออนุญาตก่อน ถ้าไม่ขออนุญาตก่อน ถ้าแสดงปาฏิหาริย์เข้าจะปรับเป็นโทษ และโทษข้อนี้ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาแค่ไหน ก็เป็นว่าหลังจากนั้นนอกจากจะมีความจำเป็นพระก็ไม่มีพระอะไรแสดงปาฏิหาริย์ เว้นที่จะว่าพระที่เข้านิโรธสมาบัติในป่า เวลาจะมีมาบิณฑบาตในบ้านอยู่ไกลหลายสิบโยชน์เดินไม่ทัน ก็มาแต่เวลาเหาะไม่ยอมให้ใครเห็น พอคนเห็นก็ลงเดินเวลานี้ก็มี เวลานี้พระที่เหาะได้เดินเห็นเห็นได้อย่างนี้มีเยอะแยะ นี่ก็ไม่ใช่ไม่มี แต่จะไปจ้างพระอะไรเหาะอะไร พระอรหันต์จ้างอะไรจ้างท่าน จ้างอะไรท่านก็ไม่รับ ก็หลังจากนั้นบรรดาพระเดชทั้งหลายก็ได้เห็นเขาได้ทราบว่าพระเจ้าทรงประกาศพระไม่แสดงปาฏิหาริย์ เขาก็มีความกำเริบ คิดว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะแสดงปาฏิหาริย์แข่งกับพระสมณโคดม ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบก็หนักใจเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าในเมื่อพระองค์ทรงห้ามพระแสดงปาฏิหาริย์แล้ว ต่อไปเดชะแสดงปาฏิหาริย์แข่งองค์องค์จะทำยังไง พระเจ้าก็บอกว่าถ้าเขาจะแข่งตถาคตตถาคตก็ต้องเอากับเขาต้องสู้ พระเจ้าพิมพิสารก็ถามว่าพระองค์ห้ามพระแล้ว พระเจ้าบอกว่าฉันห้ามแต่พระฉันไม่ห้ามตัวฉันเองนี่ นะ ก็ขอย่อตัดลัดไปเลย เมื่อพระเจ้าแสดงปาฏิหาริย์เสร็จเข้าไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเวลาหนึ่งนิดเดียว พอถึงวันออกพรรษาคือวันนี้ องค์สมเด็จพระมหามุนีก็เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปเทวโลก พระอินทร์ก็ทรงบันดาลบันไดสามอย่างคือบันไดเงินบันไดทองบันไดแก้ว บันไดแก้วอยู่กลางสำหรับพระพุทธเจ้าเสด็จลง บันไดทองอยู่ข้างขวาเพื่อสำหรับพรหมลง บันไดเงินอยู่ซ้ายเพื่อเทวดานางฟ้าลง ลงที่ประตูเมืองสังกัตตนคร เมื่อลงเรือมาถึงตรงนั้นแล้วองค์พระพุทธชินวรก็ทรงถามปัญหากับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย อันดับแรกถามปัญหาไอ้เป็นนิสัยของพระโสดาบัน แต่พระที่ทรงฌานพระที่ทรงฌานตอบไม่ได้ พระโสดาบันก็ตอบ ต่อมาก็ถามปัญหาว่าเป็นนิสัยของพระสกิทาคามี พระโสดาบันตอบไม่ได้ พระสกิทาคามีก็ตอบ ต่อมาก็ถามปัญหาของพระอนาคามี พระสกิทาคามีตอบไม่ได้พระอนาคามีก็ตอบ ต่อมาก็ถามปัญหาเป็นนิสัยพระอรหันต์ พระอนาคามีตอบไม่ได้พระอรหันต์ต้องตอบ ต่อมาก็ถาม วิสัยของอัครสาวกเบื้องซ้าย พระอรหันต์ปกติตอบไม่ได้ต้องพระโมคคัลลาตอบ ต่อมาก็ถามปัญหาเป็นเป็นวิสัยของพระอัครสาวกเบื้องขวาคือด้านปัญญา พระโมคคัลลาตอบไม่ได้พระสารีบุตรต้องตอบ ต่อมาก็ถามปัญหากับพระสารีบุตรนะเป็นวิสัยพระเจ้าพระสารีบุตรตอบไม่ได้ พระเจ้าต้องถามซ้ำให้เป็นการให้ในพระสารีบุตรจึงตอบได้นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้มีการลักไก่อยู่เสมอ คนที่อ่านหนังสือจะเป็นขั้นไหนก็ตาม ถ้ายังปฏิบัติไม่ถึงจะคิดว่ามีความเข้าใจถูกในพุทธศาสนา แม้แต่ฌานโลกี แค่ฌานโลกีต่ำๆสั้นๆในปฐมฌานก็ตาม ถ้าท่านเองอ่านหนังสือมากกว่านั้นแต่ท่านไม่เคยได้ปฐมฌานท่านจะไม่รู้ความจริงของปฐมฌานเลย คนที่ได้ปฐมฌานแล้วจะไม่รู้จะไม่รู้ความเป็นมาของปฐมฌานที่สองอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นว่าท่านที่จะรู้ได้จริงๆถ้าหากว่าเราเป็นคนฉลาด ต้องฉลาดนะเอาโง่ไปถามไม่ได้นะ พระอรหันต์พระเจ้าทำไมไม่ทำไมโง่ ถ้าเราอยากจะรู้พระองค์นี้บรรลุขั้นไหน ก็ต้องไปคุยกับท่านด้วยความเคารพ ไม่ใช่ตั้งใจจะไปลองดี ถ้าตั้งใจไปลองดีเนี่ยเขารู้ตั้งแต่ก่อนออกจากบ้าน เขาไม่คุยด้วยหรอก เขาถือว่าเศษสัตว์มนุษย์แบบนี้เขาไม่คุยด้วย ถ้าตั้งใจเอาจริงไปแล้วก็ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยตั้งแต่บ้าน แล้วไปถึงก็คุยอย่างอื่นที่เป็นธรรมะตามสมควรอย่าไปคุยเรื่องทางบ้าน คุยเรื่องธรรมะธรรมโมพอสมควรแล้วก็ถามถามเรื่องสังโยชน์สิบ ขอความเข้าใจในสังโยชน์สิบ ถ้าท่านองค์นั้นเป็นพระโสดาบันสกิทาคามี ท่านจะตอบแค่สังโยชน์สาม ท่านจะไม่ตอบไปถึงสี่ห้า เพราะว่าท่านองค์นั้นเป็นพระอนาคามีท่านจะตอบไปถึงพระสังถึงสังโยชน์ห้า ถ้าท่านองค์นั้นเป็นพระอรหันต์จะตอบถึงสังโยชน์สิบอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เสียงก็แห้งเมื่อคืนนี้ก็นอนหลับตื่นมาตีสองเป็นไข้ด้วยวันนี้ ถ้าเวลากำหนดดีก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดในธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ จงดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล แต่จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยสุขัน มีอายุวันนะสุขภาละและปฏิภาณหาทุกท่านปรารถนาสิ่งใดไว้ได้สิ่งนั้นทุกความปรารถนาจนทุกประการ อาตมาภาพพระธรรมวิสัชนามาในธรรมเทศนาสองเรื่องก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีประการฉนี้ ท่านก็รับอันนี้เป็นของธรรมดา ในเมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงพระราชทาน ถ้าไม่รับ อาจจะเป็นการหมิ่นพระเดชเดชานุภาพเรื่องก็ไม่ดีนักใช่ไหม เหมือนกับพระ พระที่ไม่กินอย่างฉันเนี่ยไม่กินเงิน ใช่ไหม
ครับ
แบงก์ก็ไม่กิน แต่ไปเคนยังก็รับ
ครับ
แต่แบงก์ไปซื้อข้าวกิน ใครกินเงินได้มา อะไรก็ตามถ้าญาติโยมมีศรัทธา ไปเชิญมาก็รับถ้าสิ่งนั้นไม่ผิดวินัย ถ้าอันใดผิดระเบียบวินัยธรรมวินัยถึงไม่จะขนาดราคาขนาดไหนก็ตามก็จะไม่รับ เพราะเรื่องพระพิยานก็เหมือนกัน ใครนิมนต์ท่านไปเทศน์ไปเทศน์เอานี้เทศเพราะมาก เทศขึ้นต้นโดยมากๆเพราะจะขึ้นจุดหนึ่งพระโสดาบันก่อน ว่าอารมณ์พระโสดาบันเป็นของไม่ยาก ถ้านักปฏิบัติกรรมฐานทั้งหมด ถ้าฉลาดนะ ไม่ใช่ว่าฉลาดนะจ๊ะนะ
ครับ